เอาแล้วเอาแล้ว
ตีขวดเลยอ่ะ
โอ้
พี่โอ้ยพี่โอ้
โอ้ยมาไม่เห็น ลุยกันยับ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้แล้ว ไอ้ กูโดนแล้ว เรายังถ่ายต่อไปนะครับถึงเราจะโดนเล่น เรายังเล่นต่อไป พี่อาร์ตพี่อาร์ตเหลือพี่อาร์ต เหลือพี่อาร์ต เหลือพี่อาร์ต ไอ้ อาเป็นอยู่ โดนทุกคนนะ
ปอนไปลาก
โอ้ย กลัวไม่เห็นเลย
โอ้ยกลัว
เรายังถ่ายต่อไปนะครับ
มึงกลัวเหี้ยอะไรขนาดนั้นเหี้ย
ขอดูชมหน้าเลยครับ
เดี๋ยวพวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
พี่ยอดกระโดดแล้ว
เฮ้ยจบหลังหน้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวสิวแดกไอ้สัส เดี๋ยวเอาไปยากมาเลย
เฮ้ย
ที่คาดผมกูไปไหนเนี่ย
ไม่เดี๋ยวคือมึงไม่เข้าใจเหรอทุกคนขับมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อก
คนนี้โดนหรือเปล่าโดน คนนี้ก็โดนครับ
โอ้ยเก็บไว้แดกไอ้สัส
ใครเริ่ม
ไอ้ปอน เป็นไงครับขออวยพรช่างแบงค์หน่อยว่า
ขอให้แบงค์มีความสุขครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ใครเล่นเค้กในสัตว์เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอาคืนให้หมดเลย รถแม่งรับรองอย่าได้กลับบ้านนี้
ทุกคนต้องโดน
โอ้โห
เฮ้ยเจ๊หมดยังวะ
หลบอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ
เจ๊หมดยัง
พี่แบงค์ครับมีอะไรอวยพรช่างปอนบ้างครับ เพื่อนร่วมงานที่ดี
ขอให้มีความสุขมากๆเพื่อน
โอ้ย
แค่นั้นแหละ
มึงลงมา
มึงไม่เอาสายยางว่ะ
มึงลงมา
อะไรนะ
ผมลากลงไป